เหรียญสิบบาทสองสีปกติไม่รับเลยนะคะสิบบาทสองสีจะมีรับก็ปี ปีที่ระลึกเอเปกอะค่ะ เหรียญละห้าสิบบาทนะคะการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก สิบบาทสองสีการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทและครุฑค่ะครุฑสิบบาทสองสีนะคะรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาท ครุฑ บาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาท เหรียญนี้ รู้สึกป้านาถจะให้เขาไป สิบห้าหรือยี่สิบบาทน่าจะยี่สิบบาทนะคะโดยประมาณค่ะ อันนี้ปกติแล้วก็ไม่ได้รับซื้อนะคะแต่จริงๆอ่ะน่าเก็บ น่าเก็บเพราะเป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญที่ป้านาถไม่รับซื้อเพราะ เพราะว่าเหรียญนี้นะคะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญก็จริงแต่ไม่มีกระแสไม่ได้รับความนิยมนะคะซื้อมาขายไม่ออกค่ะ นะคะอย่างครุฑน่ะเขานิยมเพราะเขาเป็นครุฑ เขาเขาเป็นเหรียญครุฑ เขาจึงได้รับความนิยมเพราะครุฑเขา เชื่อเรื่องคงกระพันเรื่องเอ่อคุณไสยพูดผีปีศาจอะไรเงี้ยค่ะเหรียญครุฑเขาเชื่อกันเรื่องเรื่องอะไรนะ โหลืมเปิดไฟ ความคมขลังค่ะมีความคมขลังโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะคะเรื่องเรื่องเหรียญครุฑค่ะ มีเมตตามีอิทธิฤทธิ์มีพุทธคุณ เหรียญครุฑอันนี้เป็นรูปนกวายุภักษ์นะคะเป็นตราสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลัง เหรียญ หนึ่งสลึง ไม่ใช่เหรียญค่ะขออภัย พดด้วงค่ะ พดด้วงชนิดราคา ชนิดราคาหนึ่งสลึงน่าจะเป็นตาพระเต้าค่ะ ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวต้องไปดูไปเทียบดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาผ่านใช้ไม่เยอะค่ะเขาสึกหมดแล้วนะคะมองไม่ค่อยเห็นค่ะมองเห็นไม่ชัดนะคะถ้าเป็นตาพระเต้านี่ ดีเลยแต่ยังไงเขาคือข้อเสียเขาตรงที่เขาไปเชื่อมห่วงแล้วนะคะก็เป็นมีการดัดแปลงเนี่ยค่ะเขาเป็นเชื่อมห่วง ต้องดูตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเทียบดูว่าใช่ไหมเพราะว่าเขาสึกเยอะ น่าจะใช่แหละน่าจะเป็นตาพระเต้า ถ้าไม่ไม่ใช่ครุฑ ค่ะเหรียญนี้ก็จะมีหลายหลายสมัยหลายราชการนะคะที่ป้านาถรับซื้อค่ะหนึ่งสลึงรับซื้อหนึ่งร้อยบาทสองสลึงรับซื้อ สองสลึงรับซื้อ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ พดด้วงนะคะหนึ่งสลึง หนึ่งสลึงรับซื้อหนึ่งร้อยบาทสองสลึงรับซื้อสองร้อยห้าสิบหนึ่งบาทรับซื้อสี่ร้อยบาทเบื้องต้นนะคะเริ่มต้นราคาแต่ถ้าเป็นสมัยไหนที่หายากๆที่เป็น สภาพสมบูรณ์ก็อาจจะมีราคา เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ค่ะ เป็นสมัยที่หายากเป็นเหรียญที่หายากอะไรเงี้ยค่ะนะคะราคาก็จะสูงขึ้น